ครับผม สวัสดีครับ พบกับผมหนุ่มหน้ามนคนเมืองเพชรนะครับ ครับผม หายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับ พอดี มีของเล่นใหม่มาให้ชมนะครับ มีกล่องนี้นะครับ มา ลุ้นกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมไม่ได้ขายลูกกระสุนหรือ ปืนนะครับ เผื่อ มีทุกคนทักมาหาผมเต็มเลยนะครับ คอมเมนต์ ว่าผม ถามซื้อลูกกระสุนกับปืนผมนะครับ ผมไม่ได้ขายนะครับผม เดี๋ยวมารีวิวแกะกล่องเลยนะครับ เล่นใหม่ครับ ความฝันนะครับตัวนี้ แป๊บนึงนะครับ อาจจะช้าแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้ครับผม sako นะครับ แปะ sako นะครับ ปกติผมจะไม่ค่อยรีวิวนะเท่าไหร่นะครับ พอดี กระแสในด้านลบของปืน ค่อนข้างแย่นะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้รีวิวปืนนะครับ แต่ตัวนี้ตัวโปรดนะครับ ผม รอมา 2 ปีกว่าๆนะครับ จองปืนไว้ แล้วทีนี้ ปืนไม่เข้านะครับ พอปืนเข้ามาแล้วก็ขอป.3ไม่ได้นะครับ มาชมข้างในเลยนะครับ แกะกล่องนะครับ ครับผม ในกล่องนะครับจะมี ตัวนี้นะครับใบคุมปืนนะครับ ห้างปืนประทีปนะครับ เป็นใบคุมนะครับป.3 ร้านปืนเขาจัดมาให้นะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ คู่มือสมุดจด ประมาณนี้ครับ สติ๊กเกอร์ นะครับอันนี้เป็นโบนะครับ โบลูกเลื่อน ดูโบก่อนเลยนะครับ ถ้าโบใหญ่ขนาดนี้ก็คงจะเป็น ไรเฟิลนะครับ .308 นะครับ อันนี้ดูโบก่อนนะครับอันนี้ตอกเลขนะครับ ตรงลูกเลื่อนนะครับ ร้านตอกมา อันนี้ผลิต ปี 2022 นะครับสลักไว้ตรงลูกเลื่อนเลยนะครับ sako นะครับ ตัวนี้นะครับ มีตัวขันปืนนะครับ ก็ หูกวินนะครับ หูกวิน นี่พระเอกของเราครับ sako นะครับ sako 85 bavarian นะครับ ขนาดกระสุนนะครับ .308 นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว ถอดแม็กได้นะครับ แป๊บนึงนะครับ ถอดยากหน่อยนะครับปืนใหม่ นี้ใส่ลูกกระสุนด้านบนได้ด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ถอดยังไงไม่รู้อะเห็นร้านบอกผมมาให้ ดันตรงนี้นะครับ ใส่ปิดปืนใหม่ยังฟิตอยู่นะครับ นี่ครับมิติปืนนะครับ ดูนะครับ สวยมากครับ เป็นทรงคลาสสิกนะครับ sako 85S นะครับ หรือเรียกชื่อก็ bavarian นะครับ ตัวนี้ผมจอง 2 ปีเกือบ 3 ปีนะครับ ระบบไก เดี๋ยวใส่โบดูนะครับ ปืนยังใหม่ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ อาจจะรีวิวติดๆขัดๆบ้างนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ งานเนียบมากครับ สายสะสมนะครับ นี่ครับ ปืนปลอดภัยนะครับผม ปืนปลอดภัยนะครับ อันนี้ระบบ safe นะครับ ระบบ safe เราจะง้างลูกเลื่อนไม่ได้นะครับ ลั่นไกไม่ได้นะครับ ง้างลูกเลื่อนก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ปืนปลอดภัยนะครับ โอ้ นี่ครับ ไก มีไกทดนะครับ ทดด้านหน้า ครับผม ไกทดจะเบาหน่อยนะครับ นี่ทดมาด้านหน้านะ ก็ประมาณนี้นะครับ ปุ่ม อันนี้ปุ่มปลดลูกเลื่อนนะครับ ปลดลูกเลื่อน อันนี้ปุ่มปลดแม็กนะครับ ตัวนี้ลำกล้อง 23 นิ้วนะครับ มีเป็นศูนย์เปิดนะครับ ถอดศูนย์ได้ ศูนย์ไรเฟิลนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ถอดลูกเลื่อนกดตรงนี้นะครับ แกะกันให้เห็นๆเลยนะครับ ไกเป็นยังไงนะครับ ไกตัวนี้ขันแต่งได้นะครับ ร้านบอกมานะครับ แม็กถอดได้นะครับ แต่สงสัยมันจะติดยังไงก็ไม่รู้นะ ปืนมันยังใหม่ โอเคครับ เดี๋ยว ไกเป็นระบบอย่างนี้นะครับ ปรับแข็งอ่อนได้นะครับ ไก นี่ระบบข้างในนะครับ นี่ลายปืนนะครับ เป็นปืนสัญชาติฟินแลนด์นะครับ ครับ มองผ่านๆอาจจะเหมือน CZ 85 เอ้ย CZ 7527 เอ้ย 5557 นะครับ โอเคครับ ลายไม้ เดี๋ยวก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็มีปืนใหม่ๆ จะมารีวิวให้พวกพี่ๆชมกันนะครับ งั้นก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ